สวัสดีค่ะ ชื่อพันณฐาธัญสิทธิ์นะคะ มาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้ สอบคนจริงรู้สึกตื่นเต้นฝ่าที่ผ่านมา เพราะว่าที่ผ่านมาก็ใช้แต่แผ่นหนัง แล้วคนจริงเนี่ยก็คือหนังแท้ๆเนี่ยก็ทำให้มีความตื่นเต้นมากกว่า ปัญหาที่เจอคนจริงก็คือเวลาสักเนี่ยเลือดมันก็จะไหลใช่ไหมคะ แผ่นหนังมันไม่มีเลือดไหล เราก็จะตื่นเต้นในการสักแล้วทำให้เรามือสั่น แต่ก็ เวลาทำก็ทำได้อยู่ค่ะ เรียนที่นี่รู้สึกประทับใจ ในตัวคุณครูค่ะ รู้สึกเป็นกันเองแล้วก็สอนเข้าใจง่าย เอาใจใส่นักเรียนทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในการสักคิ้วนะคะ หรือว่าสักตาสักปากค่ะ มาเรียนที่นี่เยอะๆจะ มีความสามารถมีอาชีพในการต่อยอดนะคะ